ก็ ขอสวัสดี ท่านผู้ชม เอฟ ซี ปริญญาภาพยนตร์ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้เรามาดู ว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับปริญญา ทุกอย่างเหมือนเดิมครับเหมือนกับคลิปก่อน ก็ มีคันเล็กนี่ตู้เต็มรถเลยครับ เต็มรถนี่จะไปไหนครับพี่เป๊ะ
จะเตรียมไปงานบวชแต่ไม่รู้จะ
โอ้
ได้ไปหรือเปล่าครับโควิดระบาดหนักช่วงนี้
จะ จะเตรียมไปงานบวชแต่ สงสัยห้าสิบห้าสิบแล้วครับนี่
ครับ
ช่วงนี้ช่วงนี้หนักหน่อยนะครับ
รอบนี้โควิด
โอ้
ระบาดหนัก
ว่ากะ กะว่าจะได้งานก็ แย่เลยครับพี่น้อง ตอนนี้ สู้ๆนะครับ รถหนังก็ว่างเปล่าครับ อันนี้มาดูปริญญา เอ้าลำโพงนี่เป็นอะไรครับ
อ๋อ ลำโพงผ่านศึก ศึกรบหนักไปครับขาดเพิ่งมาเอาจากไอ้ของแจ็ค
อ๋อ เนี่ยครับ
แจ็คก็เปลี่ยนบอยให้ใหม่
อ๋อครับ
ก็เลยประกอบไว้เพื่อ
ครับ
โรคไม่ระบาดมีงานต่อ โอ้แย่ช่วงนี้
โอ้ย ถ่ายฝนมาพอดีเลยครับพี่น้อง
ครับฝนก็ตกอีก
เอาฝนมาแล้ว
เอามาเลย
ทุกอย่างอยู่ในร่ม <laughs> เนี่ยเป็นดอกลำโพงที่ปริญญาใช้ครับ
ครับผมดอกธรรมดาครับ
เป็นดอกธรรมดา ของของไอ้ของแจ็คใช่ไหมครับ
อ่า ของแจ็คจะอยู่นู่นครับ
อ๋อของแจ็คจะอยู่นู่น
ตัวนี้ก็จะเป็นของ
อันนี้
ดอกอะไรครับ
อ๋อเป็นดอกดอกอะไรของแจ็คนี่คือ
โปรยูโรเทค ครับ
<laughs> ติดซ่อม
ครับ
อ๋ออันนี้เป็นดอกอะไรครับ
ดอกอะไรก็เลยใส่ใส่ไป ยามว่างงานครับ
คือ ลำโพงรวมว่างั้น
ครับ
ก็วันนี้คลิปสั้นๆให้ท่านผู้ชมที่ได้ติดตามได้ดู พี่เป๊ะไอ้ไฟ ที่ทำมาลองอย่างครับนี่
ลองลองแล้วครับ ช่างหวานเอามาส่งให้ก็ลองเรียบร้อยหมด
อ๋อ อ๋อไฟที่ทำมาก็
หวานการช่างครับไฟ
ครับ ดูไฟครับ
ครับผมเปลี่ยนหลอดเปลี่ยนหลอดบางส่วน
ก็ เปลี่ยนหลอด
บางบางตัวก็ มีจะมีขาดที่ร้านแกก็เปลี่ยนให้ใหม่
อ๋อครับครับ
ครับก็ รอแต่โควิด
โอ้
หายก็เจอกันครับ
ช่วงนี้หนักนะ
โอ้หนักครับหนักหนักตรงนี้
ช่วงนี้กำลังหนักครับเพราะนั้นต้องปิดหูปิดตาปิดจะโอ้ยก็จะปิดตาแล้วตอนนี้ปิดแต่ปากอย่างเดียว ก็จมูก
ครับ
รถกาแฟก็ขายที่บ้านนะครับ
ครับผม
โอ้ยฝนก็มาพอดีครับ
ครับ F
ดูครับ
เอฟ ซี ที่ติดตามก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ จากทีมงานปริญญาภาพยนตร์ครับผมั
ครับ คร บ
พอดีช่วงนี้โรคระบาดหนัก
ครับ
ครับผมไม่ว่าจะ
ครับ
เอฟ ซี บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษหรือ
ครับ
คนกรุงเทพนะครับ ดูแลตัวเองด้วยครับผม
ครับแต่จากใจผู้จัดการเลยครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ
ครับผม
ก็โควิดซาก็คงจะเจอกันครับ
ครับผมครับ
ครับวันนี้ก็คลิปสั้นๆนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ